ได้เรื่องหรือยังคะคุณ ฉันจ่ายค่าติดตั้งมิเตอร์ประปาไปตั้งนานแล้วนะ
ในนี้ไม่มีการจ่ายค่าติดตั้งมิเตอร์ของคุณป้าเลยนะคะ มีแต่คำขอใช้น้ำประปา แต่สถานะขึ้นว่าปิดงานไปแล้วค่ะ
ฉันจ่ายไปแล้ว นี่ไงใบเสร็จฉันก็มีเห็นไหม
เกิดอะไรขึ้นครับ
ป้ามาตามเรื่องขอใช้น้ำประปาค่ะ แต่ใบเสร็จนี่มันไม่ใช่ของหน่วยงานเราค่ะ
มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ไงครับ
ป้านุชเดี๋ยวฉันไปส่งเอกสารก่อนนะ
ดีจังเลยเนาะ มาเปิดให้บริการใกล้ๆบ้าน ต้องจ่ายเงินเลยไหมอะ ป้าเตรียมเงินมาให้แล้วนะ
ต้องจ่ายเลยครับป้า
จ้ะ ครบเลย
ป้าเก็บใบเสร็จนี้ไว้เป็นหลักฐานนะครับ รอคิวนิดนึง เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะเข้าไปติดตั้งให้นะครับ
เขาจะมาติดตั้งมิเตอร์ให้เราไหม นี่ตั้งหกเดือนแล้วเนี่ย แม่ มีทางออกแล้ว
คลิปอะไรลูก
ลองกดโทรไปเลยแม่
เบอร์นี้เหรอลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับกับผมสัญชัยรับสายครับ
ป้ามีเรื่องจะร้องเรียนนะคะ
บันทึกข้อเท็จจริงเบื้องต้นแล้วก็จะลงรับเป็นเรื่องร้องเรียนนะครับผม สวัสดีครับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับขอเรียนสายหัวหน้าวิรัตกรณีติดตามเรื่องของคุณป้าน้อมครับ
ทางเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับกำลังหาทางตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงกันอยู่ครับ
ดิฉันยืนยันได้ค่ะว่าคุณป้าเนี่ยมาขอติดตั้งมิเตอร์จริงที่จุดบริการของเราค่ะ
ใครเป็นคนรับเรื่องอะครับ
นายประนตค่ะหัวหน้า
สวัสดีครับสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินครับกรณีติดตามเรื่องของคุณป้าน้อมครับ
ตอนนี้เราทราบสาเหตุแล้วนะครับมีพนักงานชั่วคราวทำการทุจริตแล้วก็ลาออกไปครับแต่ว่าในส่วนของคุณป้าน้อมนะครับทางเราจะแก้ปัญหาให้ครับผมโดยให้ป้าน้อมยื่นคำขอติดตั้งประปาอีกครั้งนะครับแต่ว่าคุณป้าไม่ต้องชำระค่าธรรมเนียมนะครับทางเราจะรับผิดชอบและดำเนินเรื่องให้เองครับ
จากสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับคุณป้าประนอมได้รับการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับยินดีกับคุณป้าประนอมด้วยนะครับ แต่เนื่องจากเรื่องร้องเรียนนี้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อหน่วยงานผู้ตรวจการแผ่นดินจึงมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมให้หน่วยงานดำเนินการตรวจสอบว่ามีผู้ได้รับความเสียหายจากการกระทำในลักษณะดังกล่าวอีกหรือไม่หากมีให้หน่วยงานติดตั้งมิเตอร์ประปาให้แก่บุคคลดังกล่าวต่อไปให้หน่วยงานดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้กระทำผิดให้หน่วยงานประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบว่าหน่วยงานไม่รับชำระค่าธรรมเนียมติดตั้งประปาที่จุดบริการประชาชนแต่ผู้ยื่นคำขอต้องไปชำระที่หน่วยงานโดยตรง
หากไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยงานรัฐ หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใช้สิทธิร้องเรียนไม่เพียงแค่ตัวท่าน แต่เพื่อส่วนรวม ผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อความเป็นธรรมของแผ่นดิน